สวัสดีค่ะ ร้านเสริมสวยกิ๊กบิวตี้ช็อปนะคะ วันนี้กิ๊กจะมายืดวอลลุ่มลอนเกาหลีให้เพื่อนๆชมนะคะ เคสนี้ผมลูกค้านะคะ ผ่านการทำสีเป็นประจำนะคะ ใช้น้ำยายืดได้ดัดได้ของสามบวกสูตรปานกลางผสมเชื่อมพันธะแกนผมนะคะ เมื่อดัดผมเสร็จแล้วก็จะได้ลอนเด้งๆแบบนี้เลยค่ะ เคสนี้กิ๊กใช้น้ำยากุกน้ำของสามบวกนะคะ เมื่ออทำการดัดเสร็จแล้วเราก็นำลูกค้าไปสระผมบำรุงที่เตียงสระเรียบร้อยก็นำมาเป่าแห้งได้เลยค่ะ การดัดผมนะคะ หัวใจหลักเลยก็คือการวิเคราะห์เส้นผมก่อนทำงานค่ะ ถ้าเราวิเคราะห์เสร็จแล้วเราเลือกผลิตภัณฑ์ที่ตรงตามสภาพเส้นผมลูกค้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำงานง่ายขึ้นค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจผลิตภัณฑ์จิ้มในตะกร้าได้เลยนะคะ เมื่อผมเริ่มแห้งก็ใส่อาร์เกนออยล์เพื่อกระชับลอนค่ะ จากนั้นก็เป่าต่อให้แห้งสนิทเลยค่ะ ผมลูกค้าค่อนข้างที่จะอ่อนแอก็จริง แต่เมื่อเราจับผลิตภัณฑ์ที่ดีนะคะ มันก็จะทำให้ช่างทำงานได้ง่ายขึ้นและผลลัพธ์ที่ทำออกเสร็จแล้ว ก็จะได้ตรงตามใจลูกค้าและที่สำคัญผมลูกค้าไม่แห้งเสียด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยืดวอลลุ่มนะคะ ลอนเกาหลีเด้งๆแบบนี้เลยค่ะ